พี่น้องขาเจอแจ็คพอตค่ะ <laughs> โน้นที่โค้งไปตรงโน้นค่ะ Khawnorkna เดินผ่านมาแล้วค่ะมาเดินผ่านมาเดินหน่อยหนึ่งตอนเย็นๆกับพี่น้องอากาศมันดีนะอากาศมันดีมาก เจอแจ็คพอตเด็ก เด็กนั่งเด้ากันอยู่ <laughs> นั่งเด้ากันอยู่บนอะไรอ่ะพี่น้องบนเก้าอี้อ่ะก็มีเก้าอี้เป็นจุดๆนะเด็กนั่งเด้ากัน <laughs> Khawnorkna ก็ขำอ่ะนะ ไม่หรอกมันก็ดีดีฝ่าเราเห็นสงครามนะพี่น้อง เห็นเด็กก็รักกันนั่งเด้ากันอยู่ นั่นแหละ <laughs> ก็เลยถ่ายให้ดู เดี๋ยวค่อยไปเล่าที่บ้านนะคะ พี่น้องค่ะค่อยไปเล่าที่บ้าน <laughs> ให้ไปถึงบ้านก่อนหิวน้ำคอแห้ง เรื่องเด็กเด้ากัน <laughs> ตลกนะ นี่ดอกไม้สวยนะพี่น้องในป่า เนี่ยเก้าอี้อย่างเงี้ยแหละพี่น้องเด็กนั่งเด้ากันเก้าอี้อย่างนี้แหละ ก็มีเป็นจุดๆเนี่ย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 อย่างนี้แหละ <laughs> ตลก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องขาสวัสดีค่ะ เจอ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะ พี่น้องขา <laughs> นั่นแหละพี่น้องขา ยินดีต้อนรับพี่น้องนะคะ เข้าสู่ช่อง Khawnorkna Netherlands ค่ะ เจอกันอีกแล้ว คลิปนี้ไม่เครียดแล้วค่ะ อย่างที่เห็นนั่นแหละ Khawnorkna มาเดินตอนเย็นๆ เดินตอนเย็นๆแล้วเดินไปเดินมาเจอเด็กนั่งเด้ากันนั่นแหละว่าจะกลับไป คุยที่บ้านแต่ก็ Khawnorkna ก็เอาน้ำที่หลังรถ มาดื่มแล้วก็เลยดีค่ะไม่ต้องกลับไปคุยที่บ้านคุยตรงนี้เลยมาเล่าให้ฟังค่ะพี่น้อง <laughs> ตื่นเต้นนะ <laughs> ก็ขำเหมือนกันนะพูดถึงก็ขำนะเห็นเด็กนั่งเด้ากันน่ะที่นี่นะเด็กนั่งเด้ากันหรือใครที่เขามีเซ็กมีอะไรกันข้างนอกบ้านนะมันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องที่ไม่ตื่นเต้นค่ะธรรมดามากเลยสมมุติว่าเราเนี่ยเหมือน Khawnorkna เดินอยู่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะคนอื่นเขาก็เดินผ่านไปผ่านมาแหละพี่น้องไม่ใช่แต่ Khawnorkna แหละ อ่ะเดินผ่านไปผ่านมามันก็มีเก้าอี้อยู่เป็นจุดๆอย่างที่เห็นนั่นแหละนะมันมีเก้าอี้เป็นจุดๆอย่างที่เห็น แล้วเด็กนี่นะพี่น้อง เด็กนี่เขานั่งเด้ากันนะเด็ก ก็อายุไม่เกิน30อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อายุต่ำฝ่านั้นนะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเขาก็นั่งบนเก้าอี้ไป คนเดินผ่านไปผ่านมาก็เดินผ่านเราก็ไม่รู้สึกอะไรก็เดินธรรมดาอย่างที่เดินนั่นแหละพี่น้องอย่างที่เดินนั่นแหละเดินอยู่ในท่าไหนเดินอยู่อย่างไงก็เดินในท่านั้นแหละพี่น้องไม่ต้องตื่นเต้นอะไรเลยเด็กเขานั่งเด้าเขาก็เด้ากันไปนั่งเด้ากันในท่าไหน <laughs> มาบอกมาเด้ากันในท่าไหน คือว่าเก้าอี้มันนั่งอย่างนั้นน่ะ มันมีเก้าอี้เห็นไหมนั่งสบาย เอนหลังหน่อยนึง เด็ก การต้าของนั่งเด้าของเด็ก เด็กผู้ชายก็จะนั่งข้างล่าง ผู้ชายก็นั่งข้างล่าง ผู้หญิงก็นั่งกลวมก็ ผู้ชายข้างบนค่ะ กลวมข้างบน เด็กบางทีเขาก็ใส่กระโปรงหรือใส่กางเกงก็ตาม เด็กผู้หญิงก็เอากางเกงลงมานะ <laughs> เด็กผู้ชายก็เปิดซิปออกจริงไหมล่ะคะพี่น้องมันก็ธรรมดาอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ แล้วถ้ามีเสื้อหนาวหน่อยนึงหรือว่าเสื้อแจ็คเก็ตหน่อยนึงเขาก็เอามาปิดไงที่ก้นไงมาปิด แล้วเขาก็นั่งนั่งเด้ากันอยู่นั่นแหละเขาก็คุยกันไปจุกจิกเด้ากันไป ก็ธรรมดามากเลยค่ะพี่น้อง เวลาที่นี่นะคะ จริง ๆ นะ เวลาที่นี่เวลาเห็นคนนั่งเด้ากันหรืออะไรกันเนี่ยนะ คนแก่หรือคนอะไรคนเยอะแยะที่รอตเตอร์ดัมอ่ะนะเขาก็พูดกันเป็นปากเป็นเสียงเดียวกันนั่นแหละก็บอกว่าก็ดีกว่าเห็น ดีกว่าไปเห็นเกี่ยวกับคนทะเลาะกันหรือว่าไปเห็นเกี่ยวกับสงครามโลก ที่ว่าจะยิงกันหรือว่าไปอะไรกันอ่ะ พี่น้องไปทะเลาะกันไป สงครามโลกกันนั่นแหละฆ่าฟันกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีกว่าอย่างนั้น คนยิ่งคนแก่ๆนะตาว่าไปพูดเรื่องเด็กนั่งเด้ากันอะไรอย่างเงี้ย เด็กเด้ากัน คนแก่เขาก็หัวเราะกิ๊กกิ๊กก็ชอบนะ พี่น้องก็ชอบนะ แล้วเขาก็จะบอกว่าก็ดีกว่าไปเห็นสงครามไม่ใช่เหรอเขาบอกอย่างเงี้ย แล้วเนี่ยตาเวลาอากาศดีอย่างเงี้ย ตามในป่าเนี่ย ตามในป่าบางทีมันก็นั่นแหละ มันจะมี นี่แหละ มันจะมีเก้าอี้อยู่เป็นช่วงๆหรือใต้ ซุ้มต้นไม้บางทีต้นไม้น่านอนนะ ก็เอาผ้ามาไงใส่กระเป๋ามาผ้าบางๆมาใส่กระเป๋าแล้วเขาก็ปูนอน มันจะเป็นซุ้มต้นไม้เป็นเหมือนกับต้นสนต้นอะไรที่มันเป็นซุ้ม บน เหมือนเป็นหลังคาน่ะ แต่มันเป็นต้นไม้น่ะ พี่น้องมันเป็นต้นไม้อ่ะ ก็น่านอนเด็กๆเขาก็มานอนมารักกันมาเด้ากันนั่นแหละ อย่างนั้นแหละ แล้ว ที่เวลาหน้าหนาวก็ไม่ได้มาเด้ากันในป่าในอะไรอย่างเงี้ยก็ เวลาเข้านอกนาขับรถจะไปจอดรถที่ ข้างหน้าจอดรถอ่ะ มันเป็นตึกข้างล่างอ่ะนะใต้ดินส่วนมากจอดรถแล้วข้างหน้าน่ะ มันจะเป็นมุมมุม มุมมุมอยู่เด็กเขาก็ไปยืนเด้ากันนะการเด้ากันเนี่ย เวลาหน้าหนาวเนี่ยส่วนมากคนเขาจะเด็กหรือว่าใครหรือว่าเราก็ตามหน้าหนาวเราจะใส่เสื้อตัวใหญ่ค่ะ แล้วก็มันยาวไปถึงตาตุ่มนะหน้าหนาวอ่ะหรือว่าเลยหัวเข่าไป เนี่ยเด็กเด็กเขาก็ไปยืน แต่หน้านั้นเนี่ยหน้า ก่อน ที่จอดรถอะนะที่จอดรถใต้ตึกอะมันจะเป็นมุมเป็นอะไรอยู่แถวนั้นอะก่อนเข้าไปในที่จอดรถอะนะเขาก็เด็กผู้ชายก็ยืนพิงขวาหันหน้าออกมาข้างนอกเด็กผู้หญิงก็ยืนประกบเข้าข้างใน แล้วเอาเสื้อปิดอะนะเสื้อมันยาวปิดแล้วก็ยืนเด้ากันจะมองเห็นชัดเลยว่าทำท่าเด้าอยู่นะเด็กผู้หญิงอะทำท่าเด้าอยู่ นั่นแหละแล้วทีนี้ ก็บางทีก็ใต้สะพานนะหน้าหนาวอะสะพานเห็นไหม สะพานมันมี สะพานข้างบนมันเป็นสะพานทางรถข้างล่างจะเป็นสะพานทางจักรยาน แล้วมัน จะมีที่ยืนหน้าหนาวนะใต้สะพานก็เด้ากันตรงนั้นก็เยอะค่ะใต้สะพานค่ะ นั่นแหละนั่นแหละบางเด็กบางคนมันบางครอบครัวเขาก็ไม่อยากให้ลูก ไม่ให้ลูกไปที่บ้านหรือว่ายังไงเราก็ไม่รู้นะแล้วเด็กหรือว่าเด็กไม่อยาก พากันไปที่บ้านเราก็ไม่รู้หรือพ่อแม่ไม่อนุญาตให้พาไปก็เลยหน้าหนาวมาเที่ยวมายืนเด้ากันอยู่ที่ใต้สะพานใต้สะพานแล้วก็ ทางจักรยานมันจะผ่านนะใต้สะพานนะส่วนมากเลยอ่ะแล้วก็ หน้าที่จอดเข้าไปที่จอดรถสถานที่จอดรถอ่ะนะมันจะเป็นมุมมุมแถวนั้นอ่ะมันจะเงียบเงียบ แล้วก็นั่นแหละอย่างนั้นแหละแล้วหน้าร้อนอย่างนี้ก็ทะเลก่อนจะไปถึงทะเลหรือริมทะเลนะเขาก็นั่นนะมันเป็นเรื่องปกติเลย นอนเด้ากันนี่นะพี่น้องขามันเป็นเรื่องอะไรที่ มันไม่ตื่นเต้นมันไม่น่าอายที่นี่มันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมดาจริงๆนะพี่น้องมันเป็นเรื่องธรรมดาบางที ก่อนที่จะถึงทะเลเห็นไหมมันจะเป็นเนินอ่ะนะเป็นเนินเด็กเด็กหรือไม่ใช่เด็กแล้วแหละก็บางทีก็ไปนอน เด้ากันที่ตรงนั้นแหละที่เนินอ่ะคนเดินผ่าน จะเข้าไปไกลหน่อยก็ได้แต่บางคนไม่เข้าไปไกลใกล้ใกล้ข้างทางนั่นแหละก็นอนเด้ากันอยู่ตรงนั้นแหละคนก็เดินผ่านไปผ่านมาเราก็ไม่รู้สึกอะไรก็เดินอย่างนั้นแหละพี่น้องก็เดิน <laughs> เดินเดินผ่านไปก็เดินเดินอยู่ในท่าไหนก็เดินท่านั้นแหละนั่นแหละมันไม่มีอะไรตื่นเต้นค่ะแล้วเด็กที่นี่นะพี่น้องขาก็มีความรับผิดชอบนะเด็กที่นี่ไม่ใช่อยู่ๆแล้ว ไปเด้ากันและความรับผิดชอบไม่มีความรับผิดชอบคือว่าเด็กที่นี่นะเขาจะมียาคุมนะพี่น้อง เขาจะไปเอายาคุมกับหมอ Family Doctor นั่นแหละหมอบ้านนั่นแหละบางคนก็ไปตรวจเลือดก่อนไอ้ว่าเลือดเป็นยังไงก็หมอก็จัดยาคุมให้เข้ากับเลือดของเขาไงให้เข้ากับกรุ๊ปเลือดหรือเลือดข้นเลือดมันอย่างโน้นอย่างนี้นะนั่นแหละนั่นแหละเขาก็ไปเอายาคุมเด็กที่นี่นะพอเขามีประจำเดือนนะเขาจะไปเอายาคุมส่วนมากนะ ก็แล้วแต่ครอบครัวระดับของครอบครัวอีกนะว่าอยู่ในเลเวลไหน เด็กผู้ชายเขาก็พ่อแม่หรือว่าที่โรงเรียนก็สอนให้มีถุงยางอนามัย แล้วเด็กผู้หญิงก็ต้องมีนะถุงยางอนามัยนะที่บ้านนะพ่อแม่เขาจัดให้นะ จัดให้เลยนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นธรรมดาของมนุษย์นะถ้าโตแล้วมันก็ถึงวัยเจริญพันธุ์มันก็เด้ากันได้โดยที่ ไม่น่ากลัวน่าเกลียดอะไรทั้งสิ้นค่ะ เหมือน แต่ข้าวนอกนาเจอครั้งหนึ่งนะครั้งที่ว่าไปดูฟุตบอลที่อังกฤษอ่ะตลกตลกนะ <laughs> ที่อังกฤษอ่ะแบบ ตื่นเต้นดูแล้วตลกมากเลยอ่ะตอนที่เราไปดูฟุตบอลแข่ง เนี่ยทีมไฟเยนอร์ดรอตเตอร์ดัมไปแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นแหละแล้วเราก็โรงแรมก็ไกลจากในเมืองไปประมาณ10 หรือ 8 กิโลเมตรนี่แหละต้องนั่งรถบัสมาหอกมาที่ center แล้วก็มาดื่มมา เบียร์อะไรกันก่อนเวลาฟุตบอลจะเริ่มนะพี่น้องกานั่นแหละแล้วทีนี้ก็นั่งรถที่อังกฤษนะรถบัสอาจจะเป็น2ชั้นเห็นไหมสีแดงอ่ะสวยนะ2ชั้นเราก็ขึ้นนั่งข้างบนเด็ก2คนนะเด็กผู้ชายนะอายุไม่มากเลย21 22นั่งเด้ากันบนรถบัสเลย <laughs> รถบัสที่อังกฤษอ่ะ คนขับจะอยู่ชั้นล่างนะคนขับอยู่ชั้นล่างไม่ใช่ชั้นบนนะชั้นล่างเราก็ขึ้นไปนั่งข้างบนและเด็กก็นั่งเด้ากันแล้ววันนั้นน่ะนะที่บนรถบัสอ่ะที่อังกฤษอ่ะผู้ชายคนหนึ่งนะเขาไปทำงานก็ถือกระเป๋าไปทำงานอ่ะดูท่าทางก็ไม่ชอบอ่ะเขารู้สึกว่าเขารำคาญนะที่เด็กไม่มีมารยาทอะไรอย่างเงี้ยดูหน้าเขานะดูหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าเด็กอะแบบนั่งเด้ากันบนรถบัสโอ้ยคง มันก็สนุกกันนะนั่งเด้ากันไปจูบกันไปมันก็หอมกันไปมันก็พูดกันไป <laughs> นั่นแหละพี่น้องค่ะก็ธรรมดานะเพราะว่า เห็นไหมเวลาเด็กนั่งเด้ากันนะเวลาท่านั่งอะนะเด็กผู้ชายอะจะนั่งติดเก้าอี้ผู้หญิงอะจะอยู่ข้างบนเพราะว่าหำมันอะผู้ชายอะมันก็โดขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะเด็กผู้หญิงก็มันมีช่องคลอดมันก็มีรูสวมปุ๊บเข้าไป <laughs> ก็สนุกสนานนะพูดถึงอะนะที่นี่ไม่มีใครถือค่ะพี่น้องค่ะที่นี่เป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องไม่ตื่นเต้นเป็นเรื่องสนุกนั่นซะด้วยนะเวลาเราเห็นเราจะมีความสุขไม่ใช่ว่ามีความสุขที่ว่าเราอยากมีเซ็กด้วยไม่ใช่อย่างนั้นมีความสุขที่เราเห็นคนก็รักกัน ถ้าคนไม่รักกันจะมานั่งเด้ากันไม่ได้ ถึงคนแก่คนทุกคนก็พูดว่าก็ดีฝ่าเห็นสงครามหรือว่าเห็นคนทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย มันจะดีกว่า ก็นั่นแหละก็เลยสนุกนะ เดินป่าก็ช่วงหน้าร้อนก็เห็นอย่างนี้แหละค่ะ พี่น้องขาที่ยุโรป มันไม่รู้มีทุกประเทศไหมนะ แต่ที่เนเธอร์แลนด์ Khawnorkna นะเห็นบ่อย เห็นบ่อยก็เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเรานะพี่น้อง ก็เลยนั่นแหละมาเล่าให้ฟัง แล้วอย่างที่บอกกันแหละเด็กที่นี่ตั้งเด็กผู้หญิงผู้ชาย หมอม่งหมอบ้านเขาไปหาเอายาคุม ไม่ใช่ไปนั่งเด้ากันแล้วไม่มีความรับผิดชอบท้องออกมาทุลักทุเล อายุน้อยๆ10 กว่าปีอย่างบางทียังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงลูกกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ทำนะพี่น้องเขาจะไปเอายาคุมหรือว่าใช้ ถุงยางอนามัย ป้องกันไม่ให้ตั้งครรภ์ไงคะพี่น้องต้องการป้องกันไม่ให้ตั้งครรภ์ถึง Khawnorkna ว่าที่นี่นะเด็กก็มีความรับผิดชอบจะไปนั่งเด้าดูโน่นนี่นั่นกันตรงไหนไม่ต้องไปเป็นห่วงเขามีแต่ให้เขามีความสุขให้เขามีความสุขนั่นแหละก็ดีแล้วอ่ะสุดยอดแล้วจริงไหมคะพี่น้องก็คลิปนี้ไม่รู้จะมาเล่าเรื่องอะไร <laughs> เดินเดินเดิน ก็เห็นเดี๋ยวก็เห็นบ่อยๆแหละเดินเดินก็เห็นก็เลยมาเล่าเรื่องเด็กนั่งเด้ากันนะ <laughs> สนุกไหมคะพี่น้องมีความคิดเห็นยังไงก็ มาพูดคุยกันนะคะ คอมเมนต์มาฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Khawnorkna Netherlands นี้นั้นด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ